สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็ได้ทำคลิปสักทีนะครับ หลังจากที่เสียงพี่นั้นหายนะครับ พี่ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็คือว่าวันเนี้ยพี่ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะครับ แต่ว่าพี่ไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นลูกแคนของพี่ มันชื่อเติ้ลอเมเด็กอเมริกาใต้ มันปิดเทอมแล้วมันมีเงินเก็บ มันก็เลยไปรับเซตหมื่นมาเล่นนะครับ เนี่ยครับ มันเพิ่งรับมาเลยนะครับ ช่วง สามสิบหก นาทีที่แล้ว ไอ้น็อตโป๊กมาบอกพี่นะครับ ว่าไอ้เติ้ลไปรับหมื่นมานะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะห้าวมาก ตอนนี้มันก็ได้มาท้าพี่เลย ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่ท้ามันแล้วเรียบร้อยนะครับ พี่ท้ามันสองสองนะครับ โดยที่พี่จะใส่รีเจนกับไอ้น็อตแล้วอ่อนให้มันครับ ให้มันใส่เซตหมื่นครับผม แล้วก็พี่จะหาคนหนึ่งมามาเป็นเพื่อนมันนะครับ มาตี้มันนะ แล้วถ้าพี่ยิงมันตายนะครับ พี่จะคืนของมัน พี่จะทำเป็นลีลาให้มันอ้อนวอน แต่ถ้าพี่คืนของมันแล้วมันปากดี พี่จะตบมันนะครับ พี่จะตามตบมันเลยครับ แล้วไม่คืนของมันด้วย เอาง่ายๆ เพราะว่าคลิปแกล้งตอนนี้มันไม่มีใครพี่แกล้งเลยครับ พี่เจอพอดี เนี่ยครับ มันไปรับหมื่นมาแล้วเรียบร้อย เนี่ยครับ ไอเติ้ลเด็กเมกาใต้ มันบอกว่ารับหมื่น แล้วมันไปรับกับตาฟีมาคนในคนใน ที เอส พี่นี่แหละ เนี่ย มันไปรับหมื่นดำมานะครับ เดี๋ยวพี่ไปเปิดเสียง ที เอส แล้วก็พี่ท้ามันก่อนนะครับ อีกรอบหนึ่ง แต่คือพี่ท้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับน้อง ก็คือว่าพี่จะท้ามันสองสอง โดยที่มีพี่กับไอ้น็อตอยู่ทีมเดียวกัน แล้วก็มีมันคนเดียวแต่ใส่หมื่น พี่ใส่รีเจนนะ แต่พี่จะหาคนคนหนึ่งมาช่วยมันแล้วกัน พี่ไม่รู้ว่าจะหาใคร มา
ก็มีทำอะไรกันไป
ไอเติ้ล
ฮะ
มา
ก็มาดิ
ไอ้น็อตทีมพี่
มันนะ
มึงจะเอาใครทีมมึง
ได้
มึงจะเอาใครทีมมึง
เอาใครเอาเอาใคร
ไอเอาไอ้ก้าวก็ได้เนี่ยไอ้ก้าวเปิด
ไอ้น็อตไอ้น็อต เราเราใส่อดูบิทใหม่ ไหนไอ้ก้าวใครวะ
อันนี้พี่ใหม่นะพี่รีเจนใหม่ไม่ใช่หรอ
มาดิก้าวไม่ช่วยพี่หน่อยก้าว
เออรีเจนใหม่
มาเลยพี่มาดิ
เอ็งมีเซตอะไรเอ็งมีเซตอะไร
มึงไปดึงไอ้ก้าวมาแล้วเหรอ
ผมมีแค่พระรามอ่ะ
ไหนไว้ก้าว
เออก็มาดิ
สุดแล้ว
มามาดิมาดิ
โห เด็กอย่างโปกเลยมึงดูรูปไอ้ก้าวดิเหี้ย
เออไอ้โล้น
อุ้ยอุ้ยอ้าว
เล่นเล่นเล่นมืออย่าแอคเหรอ
รู้จักโลนไซตามะเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรน
มาดิมาดิลงมาลงมา
มึงดูรูปไอ้ก้าวดิเหี้ย
ลงมา
รู้จักไซตามะเปล่า
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งแต่กูแตกเซตหัวแคนนี่แหละไอ้
มึงมึงมึงก็ไม่ได้เก่งหรอก
กูให้มึงเลือกคนอีกรอบหนึ่งมึงจะเอาไอ้ก้าวจริงเหรอ
เหี้ย เอาเหี้ยนี่แหละ
โอเค ไอ้ก้าวมีไอ้ก้าว
อ่า
รู้จักโลนไซตามะเปล่า
มีพรีเมียมไหม
มีอยู่แล้วพี่
เอามามา
อ๋อ
ความรวยน้อง
พรีเมียมพรีเมียมสองสองเซิร์ฟสอง
มาไอ้น็อตเราทีมกัน
มาพรีเมียมเซิร์ฟสองเซิร์ฟสอง
พรีเมียมสอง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 มา
ลงมาลงมา
มา
ลงละ
อย่าแอคอย่าแอคอย่าแอคไอ้แกอย่าแอคของ
ลงแล้ว มาดิ
ก็มาดิ
แต่กูจะตบให้เนนล่วงไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากล่วงอยู่พอดี
ก้าวไม่ได้ตบมึงว่ะก้าว
อะไร
อยากล่วงอยู่
ไอ้นี่ใครเนี่ย
แอคตูด
พอดี
เสิร์ชสบอ
โอ้ไม่ตะถุนว่ะดูดิ
เซิร์ฟไหนน็อต
สองสองเซิร์ฟสองพี่มันเล่นโนธรรมดาโคตรตะถุนน่ะ
โอ้
เหม็นสาบอ่ะ
มีพรีเมียมแต่ไม่มีตัวเช่านะไอ้ก้าวไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรก้าวไม่เป็นไร
เหม็นทราบว่ะไอ้ก้าวเล่นโป๊เปล่าวะ
ดู
ไม่
ดูรูปไอ้ก้าวครับโคตรกาวครับเริ่มแรกกูนึกว่าจะเอาไอ้เต็งหรือไอ้บังมาแต่มันเอาไอ้ก้าวมาครับไม่เป็นไรพอดีตบไอ้ก้าวด้วยมันปากดีแต่ไหนแล้วพี่รู้จักมันอยู่ไอ้ก้าวอะ
พอถอยเอ้ยนะมึงยิงมึงยิงหัวมึงยิงหัวกูมึงยิงหัว
เสียงฟังเสียง
มา
ฟังเสียงเพิ่งรับมาด้วย
เพิ่งรับมาด้วยเออเพิ่งรับมาเนี่ยเขา
สองสองเซิร์ฟไหน
สองสองเซิร์ฟสอง
รีบจะแตกครับเปล่ากินเซตไหม
เดี๋ยวกูจะแดกเซตหัวแคร์นะอีกเดี๋ยวได้ลูกเออก็มาดิ
กินเซตไหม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  ก็มาเด็กก็ไม่ได้วันอ่ะ
กูจะกินเซตหัวแคร์แน่
พระรามอยากแตกอ่ะ
ยิงคนอื่นไม่ได้กูจะกินยิงหัวแคร์แน่
ก็ ไอ้ก้าวมึงไปเอาพระรามมาจากไหน
ไปรับมาดิ
เท่าไหร่
เออ
หัด
ถูกๆอ่ะ
หัดเตรียมตัวไปหาซื้อตัวเติมบ้างเด้อมึงไงเหี้ยมีพระรามอย่างดีไอ้ควาย
จะเล่นจะเล่นจะเล่นเซตใหญ่ไม่มีตัวเติมสะทุน
อ่า
ไม่มีตัวเติม
ว่ะก้าว
แล้วมึงแล้วจะไปด่าน้องเขาทำไมอะ
นะไอ้เวน
แล้วแล้วมึงทำไมอ่ะมึงก็มาดิกูก็ไม่ได้หวั่นหรอกมาดิ
ไปกูต่อให้ไปเข้าไป
อุ้ย
มาดิ
เอาดิ
ไอ้น็อต
มาดิ
มาดิมามาตั้งโล
ไอ้น็อตกูเอาไอ้เด็ก
เข้ามาดิ
ตั้งโลปิดตั้งโลปิดตั้งโลปิด
กูเอาไอ้เด็กเคียเก้าเองน็อต
ตั้งโล่ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะหวั่นเหรอหวั่นเหรอหวั่นเหรอ
ไอ้น็อตกูเอาไอ้เด็กเคีย
โอตั้งโล
ก็ตั้งไม่ดิ
เก้ามึงไปเอาไอ้เฮียเติ้ลเอง
อืมเหมือนเหมือนขังตัวเองไง
มาดิ
เอาอย่าเอาอย่าเอ้ยอยากแตกว่ะ
เหี้ย
มากูตั้งโล่ขังแม่งเลยเฮีย
เหมือนขังตัวเองอ่ะ
แม่ง
มา
มาดิมาอย่าปากดีอย่าปากดีตั้งโลกก่อนอย่าปากดี
ตึงว่ะ
ตั้งโล่ขังแม่งเอาเอายิงเหรอ
ตึ้งตึ้งเฮ้ย
เอ้ยอะไรอะ
ยิงเหรอ
ยังยัง
อะไรอะ
ปากดีเหรอเอาเหรอ
ยังซ้อมซ้อมเขาซ้อมไอ้ควาย
เอ้ย พี่พี่พี่เอาผมเอาไอ้เต้นก่อนไอ้ไอ้ไอ้ก้าวปล่อยไปมันเด็กน้อยปล่อยไป
ไม่ไม่
เออมาลุมเอาไอเติ้ลมา
ปล่อยไป ไปมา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 ดัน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 ให้ดัน
อ่า
มาเอาเลยเอาเลย
มาดิคุยอ่ะมาดิไม่มาดิ
มันจะแตกเอ้ยมันจะแตกมันจะแตกพี่บัส แล้วถอย
มันยิงคมขนาดนั้นนี่เหรอ
มันมัน มันมันแรงมันแรงมากมันแรง
มา
เฮ้ย
มากพี่บัส
ดิมาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยเฮียกูจะแตกน็อตกูจะแตกน็อต
มาดิ
ไอ้ก้าวจะแตกไอ้ก้าวจะแตกไอ้ก้าว
กูจะแตก
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไอ้ก้าวก้าว
จะแตก ไอ้ก้าวจะแตก ไปไปอย่ายิงเข้าอย่ายิงเข้ายิงยิงได้ยิงได้
ไอเติ้ลอยู่ไหนไอเติ้ลอยู่ไหน
ไอ้เต้นเม็ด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 
ยิงไอเติ้ลไปยิงไอเติ้ลไปโอ้โหยิงโคตรรัว
เฮ้ยน้องจะแตกน้องจะแตกพี่ฟ้าไอ้เจ้าก้าวโปไอ้ก้าวโป
กูตาม ไอ้ก้าวโปเหรอ
ไอ้จะแตกจะแตกจะแตกพี่บัสอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เจ้าก้าวยิงหัวถุงเม็ดอ่ะ
โอ้โอ้ โอ้
ไอ้ก้าวมึงโปเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้โปพี่
ไอเติ้ลมึงเอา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 โปมาเล่นกับกูเหรอเติ้ล
เฮ้ย
ไม่ไม่ใช่โปไอ้ก้าวมันโหดอยู่ละโอ้
ดูดิ
ตัวตัวเติมเนี่ยนะไม่มีตัว
เอ้ยอย่าตามกูดิ
เฮ้ยกูจะแตกไอ้ก้าวไม่ใช่แหละ
เติมนะ ไอ้เหี้ยก้าวมันโปเหรอ
ไอ้เหี้ยก้าวมันพี่บาสไอ้ก้าวมันแปลกๆเอาไอ้ก้าวก่อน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 ไอ้ก้าวแปลกๆพี่บาสไอ้ก้าวแปลกๆดู
มาดิมาดิมาดิ เออหัวหนึ่งหัวหนึ่งเจ็บเจ็บ เจ็บจนจุกมันเจ็บจนจุก
ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกู
ดิ
แตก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 
แตก
เฮ้ย
หนึ่ง
กูแตกน็อต
อะไรอ่ะมาดิลงมาลงมาลงมา
ไม่เก่งไม่ได้เก่งบอกแล้วไม่ได้เก่ง
ไอ้เหี้ย
ก็มาดิก็มาดิกูอยากแตกอ่ะมาดิกู
ไอ้น็อต
กูแตก
อยากแตกอ่ะ
แม่งถึกแปลกๆว่ะ
ได้ไงวะ
มาดิกูอยากแตกก็มาดิก็มาดิ
ไอ้น็อตแม่งถึกกว่าไอ้เหี้ย
ออกมาช่วยพี่น็อต
โอเคพี่บาสโอเคเอ้ยยิงกูอย่าเอ้ยอะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบดิอย่าเพิ่งรีบดิน้องอย่าเพิ่งรีบดิน้อง
อ่า เอาแม่งเอาแม่งแม่งไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
เอ้ยอย่าเพิ่งรีบดิอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
ไปบุจะแม็กอยู่จะ
ไม่ปล่อยเราไม่ปล่อย
อะไรอ่ะมามาดิก็เอาดิเอากูแตกดิโง่โง่มาดิ
แม็กอยู่
โอ้
อ่า
โง่
ไอ้ก้ามึงไม่ยิงช่วยพี่อ่ะก้าว
พี่บาสพี่บาสปล่อยอย่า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 
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้
เอ้
เฮ้ย
ยโอ้ยเข้า
ยเอ้ยเอ้ย
มึงมึงเข้ามาทำไมเหรอ เอาใหม่ไอ้เหี้ยก้าวยิงโคตรคม
อย่าอย่า อย่าอย่าอย่า ไอ้ก้าวแปลกๆนะไอ้ก้าวแปลกๆนะบอกเลยไอ้ก้าวแปลกๆ
ไอ้ก้าวโคตรแปลกเอาใหม่ มาน็อตทิ้งมา
โอ้ร้องร้องโตอีกแล้ว
ไอ้เชี่ยไอ้ก้าวแม่งก็ไม่เก็บ
เทมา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 
ทิ้งมา
มันเกรียนแต่มันเกรียนแต่มันเกรียน
ทุกเม็ดกูบอกเลยทุกเม็ด
มันไม่เกรียนหรอกเกรียนกูกูตบอ่ะ
กูบอกเลยไม่ได้เก่งกูบอกเลยไม่ได้เก่ง
ไอ้เหี้ย ไอ้ก้าวโคตรคมขนาดตัวตัวไม่เติมนะไอ้เหี้ย
น้องชายกู
สามเณรถังซ้ำจังทำไมคมยังวะ
รู้จักไซตามะบอ เอาเฮ้ยกูจะตาย
มา
ตีมาตีมาตีมา
ใจโลก่อนใจโลก่อน
ไอเด็กเหี้ยก้าวยิงโคตรเกรียนนะไอ้เหี้ย
ไอ้เก้า ไอ้ไอ้เก้าแม่งคมโคตรนะน้อง
ไอ้ครับ
มา
มาดิ
เอาดิ
ก็มาดิ
ก็มาดิ
มา
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งหัว
มาอะไรอะไร
ไอ้น็อต
แคน
เอา
รอบนี้เอาไอ้ก้าวไอ้น็อตรอบนี้เอาไอ้ก้าวก่อน
เอาเอาจริงเลยเอาเอาจริงเอา
ไอ้ก้าวก้าวก้าวน้องวิ่งมาพี่ก้าว
เอาจริงเลยพี่เอาจริงเลยเอาจริงเลย ไอ้เก้าจะแตกไอ้เก้าจะแตกไอ้เก้าแตกไอ้เก้าแตกไอ้เก้าแตก
อุ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวยสวย
ทุกเม็ดทุกเม็ดเก็บเก็บไอ้เต้นไอ้เต้นไอ้เต้นไอ้
สวยเป็นไง
อย่า
เต้นไอ้เต้นไอ้เต้นดิ
พี่เติ้ลสู้มันพี่เติ้ลพี่เติ้ลสู้มันพี่เติ้ล
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งกูเองตึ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 ง
เป็นไงเป็นไงไอ้เหี้ยมาดิ
ไอ้เต้นจะแตกไอ้เต้นจะแตกไอ้เต้นจะแตกไอ้เต้นทุกเม็ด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 
ตึงตึงตึง ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
พี่เติ้ลผมแตกเลยโอ
นะไอ้เต้นทุก
ไม่เป็น้ไรน้องเดี๋ยวพี่เก็บเซตให้
ไอ้เต้นไอ้เต้น
พี่พี่เติ้ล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 
เก็บเหรอเก็บเหรอเอ้ยมาดิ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 
มึงจะหนีเหรอห้ามหนีครับห้ามหนีครับ
ตึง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 
มาดิมาดิมา
อย่าแตกอย่าแตกอย่าแตก
อุ้ยก้าวก้าวก้าวกูมืด
ดิมันจะแตกมันจะแตกมันจะแตก
ไอ้ก้าวกูมืด
พี่พี่ปั๊ม
ก้าวมึงเงียบมึง
มาดิทุกเม็ด
น็อต
หุบปากก้าว
ยาก่อนนะปั๊ม
หัวมันน็อตหัวทุก
ก้าว
ยา
เม็ดน็อต
ก้าว
ทุกเม็ด
ก้าว
พี่เติ้ลพี่เติ้ลอย่ายิงพี่พี่เติ้ลยิงมันเลย
ทุกเม็ด มันตั้งโล่ดูดิเล่นคนเก็บของเก็บของเก็บของ
โอ้ยพี่ไม่ยิงของอ่ะ
เอ้า
เก็บของไปเก็บของมันไปเออมาดิ
เก็บไม่ได้ไม่มีดาวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาดิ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 
พี่เติ้ลพี่เติ้ลเก็บของก่อน
เฮ้ยมันตั้งโล่บัฟมันตั้งโล่บัฟ
มาดิ
ยิง
มันจะแตกมันจะแตก
มาดิ มาดิ
ตามตามพี่เติ้ลพี่
มันจะแตก มันจะแตกมันจะแตก
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
มาดิไอ้ก้าว
มันจะแตก
มาดิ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 
ถ้ามึงตายไปมึงลงใหม่ไอ้ก้าวมึงลงใหม่
โอเค
แล้วแล้วไม่ต้องมึงมึงไม่ต้องเสลอมาไอ้เหี้ยยิงที่แต่มันว่า
อุ้ยอุ้ยเอ้ยมัน เออเออเอออุ้ย
ปากดีเหรอแตกเป็นไงควายสะถุนโง่
โง่ อย่าแอค อย่าแอค ไป
ไอเชี่ยเมื่อกี้เออ
อิ่มมาพี่อิ่ม
โอ้
กูดูชื่อดิ
อิ่มอิ่ม
กูไม่ปั๊มยา
แม่
อิ่ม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 ยอดเร็วเร็วมี
พี่แตกแล้ว
มีคนมามีคนลงมา
ไอ้ก้าวแม่งไม่ช่วยกู
โอ้ลืมเก็บปืนหมื่น
แม่งแตกเลยหรืออะไรนี่โอ้
โอ้
อะไรอะอย่าบาดดีว่ะอย่าบาดดีมึงลงมาดิ
โอ้
เป็นไงมึงเรียก
ไอ้
เสียของ
ลูกพี่ผิด
ก้าวแม่งแตก
ไง
คนแล้ว
คนแรก
ไปไปไปเอาเอาให้ไปให้ไป
มึงแก้มือเปล่ามึงแก้มือเปล่า
โอ้เสียของอ่ะ
น็อตเราจะให้มันเปล่าน็อต
เออขอขอคืนขอคืน
ไปไหมพี่บัง
ขอคืนเลยพี่ขอคืนเถอะ
ไม่ให้
เราไม่ให้
กูไม่ให้
ขอ
ไม่มีตังค์
เราไม่ให้
พี่
แล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ให้
ชาย
มึงปากดีมึงปากดีมึงมาขอมึงมึงมาขอร้องกูมาอ้อนวอน
มึงปากดีไม่ให้
โอ้โหพี่ผมขอโอกาสสักครั้ง
อ้อนวอนกู
อุตส่าห์กู
เถอะ
ไม่ให้
รับมาเรื่อยๆงั้นตาเดียวเอง
โอ้
ไม่ให้
มึงอย่าแอกอย่าแอกกูอย่า
อุ้ย
ขอ
แอกไอ้
ขอไม่
ไปกู
ควาย
ขอคืนเดี๋ยว
ให้โอกาสพวกมึงอีกรอบหนึ่งไปไอเติ้ลไป
มาดิ มาดิ
ไป
เออ
ไป
ไม่เคยกลัวว่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไป
ทิ้งหัวว่ะ
พี่ว่าปิดหัวปิดหัวมันผิด
บอกเลยไม่ได้เก่งเมื่อกี้
อ้
เนี่ย
ไม่ได้เก่ง
าวปากดี
พอได้ไปแล้วปากดีนะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
เก่งอ่ะ
เก่งไม่ได้
ได้
เออ
เก่ง
รอบนี้กูไม่ให้
ไม่ได้เก่งอะไร
ไม่เอาใหม่เปล่า
คืนด้วย
หรอก
เอาใหม่เปล่าเอาใหม่เปล่า
มา
แค่อ่อนให้
รอบนี้กูไม่ให้
เอาใหม่เปล่า
ครับเมื่อกี้อ่อน
คืนด้วย
ว่า
ให้
อะไรอะอะไรอะ
เอารถถึกมาให้กูดิ
มา
ไม่เอาไม่เอาอย่าอ้างอย่าอ้างเฮ้ยอย่าอ้าง
รอบนี้กูไม่ให้คืนด้วยปากดีนะ ขนาดกูเล่น
เมื่อกี้ผมอ่อนให้เท่านั้นแหละ
ขนาดมีหมื่นนะน็อตขนาดมันมีหมื่นนะน็อตโคตรไก่น็อต
น้องชายก้าวมีรถถึงไหมน้องชายก้าว
พี่พี่
สว่างไอ้เหี้ยสว่าง
สวะไอ้เติ้ลน่ะ
สว่างกลัวแล้ว
ไอ้ก้าวมึง
เออเดี๋ยวตา
ไม่ได้เก่ง
มึงเรียกมึง
นี้เดี๋ยวมึง
พี่เดี๋ยว
ไม่
ตาย
ค่อยเก็บ
ได้เก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยเก็บ
ฟังปากผมนะไม่ได้เก่ง
โอ้ก็อ่อนให้
มึงมึงเลือกมึง
อืม
เท่านั้นแหละครับ
มึงอยู่มึงอยู่ข้างผิดคนแล้วก้าวกูบอกให้
ไอ้ก้าวเชื่อใจในตัวพี่พี่ number one
โอ้ โอเคเลยพี่ลูกพี่
เดี๋ยวกูจะพาตบหัวแคน
พี่
เออก็มาดิ
มาเยี่ยมาลูกแคนโง่ๆ
หิวเซ็ตล่ะ
มาดิ ดิไม่เคยหวั่นว่ะ
อยากแตกว่ะ มาดิก็มาดิก็มา
มา
มาน็อต
ดิอย่า
ดิก็มาดิ
มาดิมาดิมาดิ
เอาเลย
ห้ามออกตายห้ามออกตายห้ามออกบอกเลยตายห้ามออกไปไปมาไปมา
มา มา
ไอ้ก้าวก้าว
เอ้ยเอาพี่
ไอ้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 ก็จะแตกไอ้ก็จะแตกเฮ้ยเฮ้ยไอ้ก็จะแตก
ไอ้ก้าว
ไอ้ก็แตกก็แตกก็แตก
ก้าวแตกเป็นไงโดน
โอ้
ก็แตกไอ้
ชุดเดียวไอ้
ตาย
โง่
ควาย
โคตรไว
สะถุน
โง่
แม่งตายโคตรไว
มาดิควายกลัวแล้วยายกลัวจริง
มันไปเลยเจ้ ไปเลยเจ้
โอ้พี่ผมตายแล้ว
ไอ้ไอ้แตกไอ้แตกไอ้แตก
เออ
พี่
เอาไอ้เติ้ลเอาไอ้เติ้ลมึงปาก
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
อย่าแพ้
ดีกับกูใช่ไหมกูไม่คืน
ไม่ได้แดกไม่ได้เก่ง
อย่าแพ้
ของด้วย
ถูกไหมได้ถูกไหมถูกไหมไอ้จุไอ้นี่
กูไม่คืนของด้วย
รู้จักจูปา
หัวมัน
กูใส่แม็กอยู่กูใส่แม็กอยู่
ละเวงมั้ย
พีเตอร์พีเตอร์พี
มึงรู้จักจูปา
น็อต
เตอร์
ละเวงปะ
น็อตเดี๋ยวพี่
สู้มันพีเตอร์สู้
หัวหนึ่งหัวหนึ่ง
ดักมันน็อตน็อต
มัน
หัวสองหัวสามหัวสามหัวสาม
ไล่มันมาไล่มันมาน็อตไล่มันมาไล่มาเป็น
สู้ สู้มันสู้
จูกะ
ไงเป็น
มัน
ละเวงเขาเรียกว่าจู master on the of the
ไงมาดิมาดิ มาดิคาราเวงเหรอ
มาดิมาดิ
king
พี่พลัง
จุกเหรอ
น็อต
ผมแตกเร็ว
พี่เก็บของไอ้ก้าวก่อนน็อตโอเค
เออเดี๋ยว
เออโอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
มา
มันเก็บของมึงไว้แล้วว่ะก้าว
ผมไล่ไปเอง
โอ้พลังผมแตกเร็วแม่
อ่ะมามามา
กูสวนกูสวนอย่างวันนี้กูสวน
เฮ้ยโอเคแตก
โอ้พลังแตกเลยโอ้โห
มึงเงียบกว่าเก้า
ไอเติ้ลได้แต่
อะไรเนี่ย
ไอ้เต้จะแตกไอ้
หนีเฮียสะทุน
กูจะแตกเก้า
เต้จะแตกไอ้เต้เราจะหนีไอ้เต้เราจะหนีไม่ไอ้เต้ไม่สวนเลยไอ้เต้ไม่สวนเลยอ่ะ
มาดิ เติ้ลเด็กอเมริกาใต้เหรอเติ้ลเด็กหัวไม่นึงเฮ้ยเฮ้ยพี่จะแตก
พี่เติ้ลสู้มา
ไอ้เต้แตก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 
ไอ้เหี้ยนิดเดียว
เม็ดทุกเม็ดมาดิให้สอง
มาดิพ่อมันก็มาดิ
สวยสวย
ไม่ได้เก่งกูให้สอง
มา มาดิมาดิมาดิเอาแต่หนี
น็อตน็อตยืนเป็น
เอามันดิเอามันดิเอา
อย่าพูดดิ
โซนน็อตยืนเป็นโซน
มันดิเอามันดิเอามันดิเอามันดิ
ยืนเป็นโซนน็อต
เอาดิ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 มันจะแตกมันจะแตกมันจะแตก
มาดิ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 
โอ้
ทุกเม็ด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 
มาดิ มาดิ
ไอ้ก้าวไม่ลงมาก้าวไม่ลงมาวะก้าวไม่ลงมาวะ
มืดมืด
แตกไอ้
แตก
มาดิลงมาแล้ว
น็อตแตก
กู
มาดิ
แตก
ปั๊มยาไม่ติด
โง่ไง
ไอ้โง่ไม่ให้คืนปากดีปากดีไม่
โอ้
ขอไม่ขอไม่
ให้คืน
ไม่เอาไม่ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้คืน
ขอใหม่
ไม่ให้แล้ว
ปากดีกับกู
ขอใหม่
ไม่ให้แล้ว
ปากดี
ขอใหม่
ไม่ให้แล้ว
กับกูไม่ให้คืน
ไม่
ได้ไหมเออ
พี่ผมขอคืนได้ปะล่ะ
ไม่ให้
ไม่ไม่ไม่
โอ้แค่
ขอ
มึงฟังมึงฟังมึง
นี้
ขอ
เมื่อกี้มึงปากดีกูมึงปากดี
ปาดดีหลายรอบแล้วมึงปาดดีหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยมึงปาด
ไม่ผมแค่พูดเล่น
พอได้ของไปแล้วปากดี
ไม่
เฉยๆ
แค่พูดเล่นไม่ได้หรอ
พูดเล่นเฉยๆเอ้า
เอาคืนไอ้เก้าน็อตเอาคืนไอ้เก้าไปคันเดียวไอ้เติ้ลอย่าเพิ่งให้คืนมัน
โอ้ โอ้
โอ
อ้าว
เก้ามาเอาของมึงกูสงสารว่ะสวะ
้
สมสมเพศไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยังใส่ตัวเปล่าเลย
ทำไมไม่ให้ผมมา
อย่
ไม่เอาไม่
โอ้
มึงพูดดีๆกับ
เอามึงปาดดีมึงปาดดี
า
กูก่อน
โดนยิงแน่
ยังยังไม่ได้พูดพูดเล่น
ไปแล้วไปไปแล้วไปไปแล้วไป
มึงพูดดีๆกับกูก่อน
เฉยๆ
เอามือไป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 
มึงพูดดีๆกับกูได้เงินพันหนึ่งคนฟรีว่ะน็อตไอ้เหี้ย
แตกแน่
โอ้โห
ไม่ใช่
ดู
ชิวๆอ่ะ
คนน็อต
ดิ
เติ้ลเด็กอเมริกาใต้อะเจอกูเป็นไงไอ้สุดสะถุน
<laughs>
ต้นเด็กอเมริกา
เดี๋ยวมึงได้ไปเด็กอเมริกาเหนือ
เออขอคืนเถอะผมยอมแพ้แล้ว
บอกเลยไม่บอกเลยไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งเลยไม่ได้
มึงรับมาเท่าไหร่
โอ้พี่พี่คืนเขาไปเถอะ
รับมาเท่าไหร่รับมาเท่าไหร่
รับมาเท่าไหร่
พันหนึ่งร้อย
กูไปขายคืนให้ตาฟิล์มดีกว่าน็อต
อ่า ไม่เอา
อ่ะไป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 สงสารไปเฮียไปดีเห็นว่าเป็นหัวหน้าแคนไป
เออคืนเขาดีแล้ว
เวทนาเฮียกูเวทนาเห็นแล้วกูเวทนาว่ะ
เฮียไป ไป
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไอ้เฮีย
อีเว
ครับ
ขอบคุณเขา
ไอ้เฮียไม่ได้เก่งจริงเลย
ปากดีอีกมึงเจอกู
โง่เองควาย
ไม่เก่งอะไรหรอกไม่ได้เก่ง
อ้าว
จะไม่ได้อย่าเกาออก
อะไรหรอกเออ
เดี๋ยวได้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 เอาอีกเปล่าปาก
เอาอีกแล้วไอ้เฮียเอาอีกแล้ว
อ่ะ
ดีใช่ไหมได้เติ้ลได้
มาดิ
มึงไม่เข็ดใช่
มาเ
เออเอาดิ
ไหมมึงไม่เข็ดใช่ไหม
อาอีกไหมมาเอาอีกไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาอีกไหม
ไม่เอาพอก่อนพอก่อน
เอาสวะ
โอ้ยเหี้ยสว่า
สวะ
ไม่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 อยาก
ว่ะ
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งเลย
กินเพชรควาย
เอาอีกไหม
ไม่ได้เก่งเลยไม่ได้เก่งอะไรเลย
ไม่เอา
มึงมึงอะไม่ได้เก่งไปก้าวก้าวแล้วไม่หาหาทำทุนเนี่ยหรอวะ
ไปพวกมึงดีไปพวกมึงดีไป อ่า
โอ้โห
ป้าไปเรือปะไม่หรอ
ดีไป ไอ้เหี้ยขี้หีป่ะ
เออหาทำทุนดีกว่าวะ
ไป
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะยิงหาพ่อกูจะดี
เออจะแตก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 นะ
ไปน็อตเราไอ้เหี้ยมันสว่าป่ะน็อต
แล้วฐานะไอ้เหี้ยเล่นได้แค่นี้
ไอ้เวน
จ้าไปแล้วจ้า
แล้วที่หลังอย่ามาท้าแล้วกันไอ้เหี้ย
ไอ้น็อต
สัตว์โง่
ท้าทุก
ไปและ
ทีหลังอย่าท้า
โง่เอง
จ้า
ทีหลังอย่าท้าทีหลัง
อะไร อะไร
ไปและ
อย่าท้า
อะไร
จ้า
ผมคิดไว้แล้วครับว่ามันต้องปากดีอยากไอ้อย่างไอ้เติ้ลเด็กเมกาใต้กับไอ้ก้าวหัวโปกอ่ะมันต้องปากดีไอ้เหี้ยผมอุตส่าห์ได้หมื่นมันมาครับน้องมาเล่นไก่นะไอ้เติ้ลน่ะแต่มันมันเหลืองเพราะว่าหมื่นมันอ่ะ มันได้หมื่นใหม่ไงมันเลยเหลือง เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันลงเซิร์ฟไหนผมคิดว่ามันต้องเอาหมื่นลงอ่ะผมแค้นว่ะแค้นว่ะลูกแคนปากดีว่ะ ผมจะไปล่าผมจะไปล่ามันเดี๋ยวผมไปเรียกลูกแคนผมมาสักสามคนเอาหมื่นลงสามคนตบแม่งแล้วไม่คืนแม่งเลยมามันปากดีเองไม่คืนมันแบนออกจากทีเอสด้วย มา เดี๋ยวผมดึงลูกแคนผมก่อนครับ มา
แล้วแล้ว
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดึงลูกแคนผมก่อนไอ้เขียว
ครับ
มึงไปสืบดิไอ้ก้าวกับไอ้เติ้ลมันเล่นไหน ครูส่งสายสืบไปแล้วไอ้บังอยู่ไหน
ไม่อยู่พี่
ตาฟิล์มอยู่ไหน
อยู่เนี่ยอยู่อยู่กับเราเนี่ย
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
ตาฟิล์มมีหมื่นเปล่า
มีครับมีครับ
โอเค เดี๋ยวรอดูดูว่ามันจะลงเซิร์ฟไหนมันปากดีพวกเหี้ยเนี่ย เนี่ยไอ้ก้าวดิกระโปงเดี๋ยวมึงเจอกู
เจ้ามันด่าปากนี้ผมมันได้มันด่าผมไอ้เหี้ยมันไม่ดูอายุเลยไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เด็กกูคุย
เดี๋ยวกูไล่ไปบวชใหม่อ่ะ ไอ้เขียวมึงลีลาจังวะเดี๋ยวกูดึงไอ้เขียวมาก่อน
เอ้ย
ไอ้เขียว
ฟาร์มแปดสิบหกพี่
มันฟาร์มเหรอ เอ้าอะไรฟาร์มแปดสิบ
มันอยู่
โอ้
หกวะ
กระโปกไว้เยี่ยวหมื่นไปฟาร์ม
มันไปฟาร์มเหรอถ้ามันฟาร์มเข้าทางเราเลยนะ ไอ้
เอาอีกแล้วเหรอ
เหี้ย
เดี๋ยวดึงไอ้เขียวมาก่อนไอ้เขียวมันฟาร์มเหรอ
ใช่พี่
ตอนต้องมือให้ผมตอนนั้นต้อง
ฟาร์มเซิ
ฟาร์ม
มือให้ผม
ร์ฟไหน
แปดหกแปดหก
มันมันอยู่เมืองไหน
มันอยู่มันอยู่เมืองไหนไปสืบมาไปสืบมา
โอเคพี่
ไปสืบมา
เอาอีกแล้วเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนกูล่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้มันก็ฟาร์มนะครับไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันจะลงเซิร์ฟอื่นถ้าลงเซิร์ฟอื่นกูก็ลงตบอ่ะกูบอกแค่นั้นเนี่ย
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวไปเขียวมา
ไปโป๊กเรียกไอ้เขียวมา
เขียวเขียว เขียวมันเขียวมันอยู่ตรงไหนเขียว
ไอ้เขียวมันอยู่ตรงไหน
อยู่อยู่กำลังวิ่งเมืองมาเมืองกลาง
ใช่มันฟาร์มตรงกลางเหรอ
ใช่พี่มันมันกำลังมาเมืองกลาง
โอเค ไอ้น็อต ไอ้
ไปไปไปเราเราเดี๋ยวเราเราเราไปเราเราลงไปวิ่งก่อนพี่แล้วค่อยเราค่อยไปตามเซิร์ฟมันไปฟัง
ตามไป ตามไป มานี่มานี่เราเข้าห้องมันไปเข้าห้องมันไปแล้วปิดไมค์ไว้
โอเคโอเค
ปิดไมค์ไว้
ปัง
เดี๋ยวแม่งเจอเดี๋ยวมันเจอกู
แม่พวกเราก็แค่อ่อนให้นะ
แค่กูไม่อยากยิงตายเฉยเออ
แม่งโคตรแอคไอ้บ้าแม่งโคตรแอคเลย
ก็แค่อ่อนให้
มันโคตรแอ
อ่ะดูดิ
แต่เดี๋ยวร้อง
คเดี๋ยวกูปรับเสียงมันก่อนเดี๋ยวมันได้ร้อง
กูไม่อยากกดหัวไอ้เหี้ยเดี๋ยวร้องกูโปรอีก
ขี้โม้
แต่ตอนนั้นน่ะกูปั๊มยาไม่ติด เอ้ย
บ้านอยู่ไหนพี่บาส
มันอยู่เซิร์ฟไหนมึงโป๊กถามไอ้เขียวดิกูจะ
เฮ้ยมันพวกมันเข้ามาทำไมเนี่ย มันจะมาเอาเราหรือเปล่าวะก้าว
เออพี่มันพวกมันมีแผนป่าวะ เอาไงอ่ะ
ดูว่ะ
มันอยู่เซิร์ฟฟาร์มไหนวะน็อต
ถ้าเจอคนกูก็ยิงดอก
กำลังกำลังกำลังโป้เขียวกำลังกำลังโป้
อยู่
ถาม
เขียวกำลัง
อยู่เซิร์ฟฟาร์มไหนกันเดี๋ยวลงไปฟาร์มด้วย
ไอ้เขียวดิ
แปดสิบหกครับ
พี่บาสไปที่ผมอ่ะเอาไง
แปดหกแปดหก
มาฟาร์มอีพิกหรือหา
มันน่าจะรู้นะไอ้เติ้ลมันน่าจะฉลาดนะ
ไม่หาลงบอลช่วยหัวแคนอะไรเงี้ย
มันไม่ฉลาดหรอไอ้เหี้ยเนี่ยมันมัน
ว่าหัวแคนที่โง่อยู่ไม่ใช่
โอ้โห
อ๋อเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวเจอกูมา
แรงแรงโคตรแรงแรงโคตร
โอ้
ไอ้เหี้ย
แรงโคตร
ครั้งแรกก็ดับหัวไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เขาเขาพาพาไอ้เหี้ยเก้าเสียคนนะดูทรงแล้ว
กูยิงทุกเม็ดอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้ก้าวยิงไปบวชเรียนมาอยู่ด้วยไอ้เหี้ยไอ้เติ้ลแม่งกวนตีนนะ
กูสามารถต่อยบอสได้ไหม
ไอ้เหี้ย อื่นอื่นโคตรต่อยไปไปต่อยกับพ่อมึงนะบอสอ่ะ
ต่อย พี่ต่อยไม่ตายหรอก
เดี๋ยวเจอกูตอนนี้ผมก็ได้โทรเฟซคุยกับไอ้น็อตอยู่นะครับผม
เปิดหมัดเปิดหมัดไซตามะ
โอ้
เอาหมื่นลงไล่ล่ามันนะครับ
แรงไม่ยังไม่ดับเลย
แม่งเต็มเต็มแล้วอ่ะ
เออมีคนมาช่วยเราอีกคนนึงมึงเซตอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
และ
โอ้
พี่บาสอ๋อพี่บาสมันคือไอ้เขียวพี่
โอ้โห
โหเซ็
อู้เกิน
บาสไอ้เขียวไอ้ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้
ตแหละ
อู้
เขียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงอีปิกได้เดี๋ยวให้
อย่าซ้ำดิ
เด็กเราเหรอไอ้เขียวอะ
ของน้อง
เออไอ้เขียวไอ้เขียวมันอยู่กับเรา
สวยพี่
มันอยู่ข้างเรา มันบอก
โอ้ยกู
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
น่าเบื่อว่ะ
อืมย่าเบิกกันมา
มึงเอ้า
มันเห็นกูปะวะ
บอสแม่งถึกเกินอ่ะ
มันเห็น
ฮะ
ไอ้ก้าว
กูปะวะ
มันไม่เห็น
บอโป
มึงคิดป่ะ
มันไม่เห็นมันมันโง่มันโง่มันไม่ยอม
เปล่าวะ
บอสโอ้
มันเห็นหรอก
โหมันวิ่งมึงดูมันวิ่งดิ
พี่นั่งดีๆไว้
โอ้ย
ไอ้น็อตอยู่ไหน
บอสถึก
แตกเลยอะ
เร็ว
กันนั่นเนี่ย
จะถึงแล้วพี่จะถึงแล้วจะถึงสะพาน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 พระรามไปแล้วนะ
แตก
มึงดูได้ไง
แม่งแม่งยังอ้วน
น็อตมันไม่รู้ว่ากูยิงกูยิงตอดมันเม็ดหนึ่งมันไม่รู้
บอสเหรอ
อย่าอย่าพี่บัสอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้อย่าอย่า
มึงเป็นในรุ่นไซตามะทำไมมึงไม่ ไม่ยิงให้แรงไว้
อย่า
ผมยิงไม่โดนเลยน่ะ
มันโง่น็อตไอ้เหี้ยเติ้ลมันโง่ มันไม่สมันไม่สนใจกูเลย
เฮ้ยมือเขามาแล้วเว้ยก้าวถอยทับก่อนก้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนไหน
มันรู้เหรอวะ
เฮ้ยมัน
บนเขาบนเขาถอยทับถอยทับ
โอ้มันรู้อ่ะน็อต
ใช่เหรอ
เราต้องมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งฟัง
ไปไปเออพี่มันให้มัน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 หนีมันหนีมันปล่อยไป
เราต้องเราต้องเราต้องใช้ skill อันสุดยอดของเรา
ใครเนี่ยหมื่นใครเนี่ย
ฝึกมาจากวัดสลินยี่
ไหนไหนมือผมเปล่า
ไม้ก้าว
หมื่นตาฟิล์มหมื่นตาฟิล์ม ตีตาฟิล์มไปตีตาฟิล์มไป
ตีแล้ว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 
เออมีสองตัวมีน็อตด้วย
กูค้าง
เฮ้ย
เฮ้ยสวย
กูขึ้นไม่ได้ว่ะก้าว
พี่ค้างเหรอ
เอาแตก
เออ
พี่หลุดยัง
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่ดีด
แล้วมาเขาเขาพระสุเมนี้
อยู่ไหนอะ
มาเดี๋ยวพี่ดีดมาแป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วมาเขาพระสุเมนี้
ถ้า
อืม
ไอ้ก้าวมึงวิ่งช้าไอ้เหี้ยเนี่ย
มันเห็นเราหมื่นสามตัวมันจะกลัวเราปะวะ
โอ้พี่พี่ดูตัวละครผมดิ
มันมันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้
เดี๋ยวเปิด
พี่อ่อน
เชี่ยหน่อยกูได้ไล่เนี่ยเทพไอ้เหี้ย
น็อตมายัง
มาแล้ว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 
จน
โอ้
อุ้ย
โอเคเราแม่งก็ช้าเนาะ
ตาพิมพ์ถมตาพิมพ์ถม
ได้เปิด
เออ
ตาพิมพ์ถมตาพิมพ์ถมเลย
ไอ้เหี้ยไอ้แรงมันช้า
โถมเลยโถมเลยโถมเลย
ยิงยิงบอสยิงบอสก่อนให้มันรู้จุดนะให้มันรู้จุด
ตาบีมโถมไปโถมไปมานี่โถมเลย
ไม่น่าจะใส่รีเจนมา
มันไม่ได้ยินใช่ไหมอยู่ไกลขนาดนี้มันไม่ยินเสียงไม้นะ
ใช่ใช่มัน
ได้ยินได้ยิน
พวกเกียเนี่ยมัน
ได้ยินได้ยิน
เมื่อกี้พี่บาเขาใส่หมื่นไม่เป็นไรหรอก กูว่ากูน่าจะไหว
โอ้
ไหวอยู่แล้วล่ะ
เออ
ลองกูน่าจะไหวมากู
มึงก็รู้นี่ว่ากูโหด
ปาก
มาสามตัวมาไอ
ใช่ไหมก้าว
ใช่
เด็กเฮียเติ้ล
แต่ผมโหดกว่าพี่แล้วกัน
เดี๋ยวมึงได้กลับเมกาใต้อยากเสียเงินพันน่ะมึงอะ
อ่ะ
เฮ้โหดกว่า
เนี่ย
บอกกู
ใช่ไปละ
ลองคนกับพี่
ได้
กูบอก
มึงหนึ่งกับกูไหมล่ะ
กูบอกเลยไม่ได้ไม่ได้เล่นเลยไอ้เกม
เอาไปเอาขอโทษด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแม่งมาแล้วเว้ย หลบหลบกับเก้า
มา
มาว่ะ
โถมโถมโถมเลย
หลบหลบหลบเก้า
กำลังมากำลังกำลัง
โถมเลย
ตามตาม
วิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่ง
กูไม่ไหวแล้วมา
มาตัวเดียวเอาแม่งดิ
ใจเย็น
เอาดิเอาดิ
เจ้า
ใจเย็นใจเย็น
เอาดิเอาดิ
เจ้า
อุ้ยสองตัวสองตัวน้องเฮ้ยมีกลมีกล
เจ้าเจอเหรอ อุ้ยอุ้ย
ขวากลขวากล
ไอ้ก้าวแตกไปมึงไอ้เวทเอา
มาดิพี่
ใครแตกใครแตก
เอา เอาเอา
พี่มาดิ
ใครแตก
อย่าอย่าเพิ่งเอาไอ้ก้าวอย่าเพิ่งเอาไอ้ก้าว
พี่ฟ้าเหรอ
เอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้เด็ก
โอ้กูจะตาย
ใครแตก
ไอ้เตะไอ้เฮีย
กูจะตายเว้ย
ใครแตก
เติ้ลเด็กเมกาใกล้เอาเอา
พี่จะตายพี่
เอาไอ้เติ้ลก่อน
แม่งเอากูแม่งเอากู
เอาไอ้เติ้ลก่อนเอาไอ้เติ้ล
มันหิว
เออเอาเอาดิเอาดิเอา
เอาไอ้เติ้ล
เฮ้ยทำไมมีแรวะ
ดิเอาดิ เอาดิ เอาดิมันจะแตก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 เอ้ยเอ้ยมันมันสวยมันสวย
กูมีสามตัวไอ้เจ้ยเอ
เฮ้ยมันจะแตก้
ย
อุ้ย
มันจะแตกมันจะแตก
อุ้ยอุ้ยโอ้โหหมื่น
กูหัวทุกเม็ดน็อตกู
กูน่า
สาม
หัวทุกเม็ด
จะดีดว่ะ
ทุกเม็ด
คุณป้า
ไอ้เก้าเก้า
ทุกเม็ดเหมือนกันทุกเม็ดเหมือนกัน
เกลียดแม่งมันอยู่ไหนวะ
เก้ามึงแทงให้กูหน่อยกูจะไปที่เก้า
พี่ผมตายพี่อู้
อย่าไปยิงไอ้ก้าวอย่าไปยิงไอ้ก้าวยิงไอ้เติ้ลโอ้กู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 เวียนหัวมันอยู่ไหนเนี่ย
พี่ พี่อย่าควรจะแทงให้ผม
มันนี่ไงมันนี่เอาดิเอาดิเอามันจะแตกมันแตกมันจะแตกมันจะแตกมันจะแตก
มาดิมาดิมาดิเดี๋ยวตายอุ้ยกูมืดกูมืดกูมืด
พี่ไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอาผม
โอ้อยู่ไหนวะมันชื่อเขียวน็อต
งัดอีบาดูมาดิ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 
มาพี่มาผมมาช่วยแล้ว มาดิมาดิ
ดิ
ไอ้ก็จะแตกไอ้ก็จะแตก
มาดิ
มาดิมาดิ
มามา
ทุกเม็ดทุกเม็ด
พี่ผมแตก
มันจะ
ทุกเม็ด
ไอ้ก็แตก
แตกน็อต
พี่ผม
ไอ้ก็
มันจะแตก
แตก
แตกไอ้ก็แตกไอ้ก็
มันจะแตก
โอ้มัน
แตกไอ้ก็แตก
มันจะแตก
ลุมกูเลยเก้า
เอาไอ้เติ้ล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 
พี่ผมแตกเอา
วิ่งกูวิ่งในดงบอสกูวิ่งในดงบอส
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งดิ
วิ่งในดงบอส วิ่งในดงบอส
พี่พลัมได้เร็วสายรับมา
เอาดิเอาดิเอาดิ
วิ่งดิวิ่งดิ
ไอ้เหี้ยแม่งดูดิ
เอาดิเอาดิ
มึงดูแม่งดิ
เอา
หันสวน
เอาดิ
อยู่กูเลงไม่ติด
ดิพี่หันสวนดิหันสวนหันสวนดิหันสวน
มันเอามันเอากูไม่ลงมันเอามึงกูไม่ลงมันเอากูไม่ลงเว้ย
มันจุกในดงบอสเนี่ยเติ้ลไอ้ไอ้น็อตมัน
หันสวน
เพราะกูแม่ง
จุกในดง
หันสวนเออ
นัมเบอร์วัน
บอส
มันจะแตกมันจะแตกมันยิงบอสก่อนยิงบอสก่อนยิงบอสก่อน
เอาดิเอาดิ หนีหนีหนี โอ้พี่ตุ้มมันไหวไหมเนี่ย
มาพี่ยิงบอสให้
ทำไรน่ะทำไรน่ะกับแตก
พี่ยิงบอสให้พี่
เอาดิเอาดิเอา
กับแตก
ยิงบอสให้
เอา
เอามันเอามันดิเอามัน
เอาดิทุกเม็ด
ทำ
สวย
ทุกเม็ดทุกเม็ด
กับแตกอุ้ยมืดมืด
พี่อย่าตายนะพี่อย่า
มาบอสหมดแล้วไอ้
เอา
ตายนะ
เหี้ยมา
ดิเอาดิ
อุ้ยดูดิมันยิงบอสกู
มึงจะอ้างอะไร
อย่า
อ่ะ
มึงจะอ้างอะไร
อย่าตาย
มันยิงน้องชายกู
มึงจะอ้างอะไรน้องชายพ่อมึงอะ
พี่พี่หันสวนมันซักดี
ไอ้น็อตจะยิงพี่น็อต
ทันส่วนแม่
มันจะแตก
น็อตมีแล
มึงอ่ะ
มันจะแตก
โอ้
น็อตมีแลน็อตมันมีแลเสือกน็อตมันมี
โอ้กูรุมรุมสามตัวโอ้ย
เอาเลยผมเองผมเอง
แลมาเสือก
พี่ต้องต้องซื้อพลามให้ผมแล้วไม่รู้อะ
แตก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 
โอ้ผมแตกพี่แรแตก
กู อะไรกูจะตาย
อะไรน่ะ
ไอ้เขียวไอ้เขียวแลเป็น
มึงเงียบก่อนมึงเงียบก่อนมึงเงียบปาก
เออ
ไอ้เขียว
แรผมแตกว่ะ
เออไม่เออ
เงียบปากทั้งคู่
ไอ้เขียวใส่เซ็ตแรง
เอามัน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 
กูไม่เห็นเนี่ยบังเกอร์มันบังตากูเนี่ยไอ้
ใช่ตัวเซตอะไรลง
มันจะแตกมันจะแตกมันจะแตก
เหี้ย
โอ้ดูดิ
ฮะ โอ้เย็ดแม่ยิงไม่โดนเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่จริงไม่คมเหี้ยเลย ถ้าถ้ามี
พี่ผมแตกเลย
กูไม่เห็นน็อตบังเกอร์มันบังตากู
มีถ้ามีหมื่นกว่านะบอกเลย
ไอ้ที่ในปากโคตรแซ่บเลยนะ
กูอะท็อปวันอุ้ย
เย้
หัวสองเม็ด
อุ้ยอุ้ย
เท่
เอ้ยแตกมันแตกมันแตกมันแตก
มืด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 
ตั้งบังเกอร์หาพ่อ
มันแตกเออ
พี่ผม
สวย
มันแตกไอ้
หลุด
ไอ้ที่
โง่
พี่เก็บพี่เก็บพี่เก็บ
มีไก่ด้วยฮะ
เอาของไอ้ก้าว
ไปไปดิไป
พี่ผมหลุดออกมาแล้ว
มาตาฟิล์ม
เก็บไป
ตา
ว่า
เก็บไปดิไป
ฟิล์มเอาของไอ้ก้าวมา
ผมรู้แล้ว
กูตาย
พี่พี่พี่เอาของให้เขาเอา
อ้าว
เอ้า
ของเอาของมาดิ
เอาผมแตก
โอ้
ไอ้น็อตมึงทิ้งทำควยเลย
ได้ไงเนี่ยโอ้
เอาพี่เติ้ลตายเหรอ
พี่ก็เก็บพี่ก็เก็บเลยพี่ดิไปดิ
โหแตกหมด
เออ กูดิด
ไอ้ควายโง่
สถุน
เอา
ไงอะ
อ่าฮ่
เว้ยพวกมันเว้ย
อย่าแอคอย่าแอ
า
สถุนเป็นไงบอกไม่กลัว
คอย่าแอค ไงล่ะ
อ่า
กูเหรอ
โอ้
ไม่กลัวไม่กลัวมึงหวั่นนะเปล่ามึงหวั่นพวกกลัว
ไม่กลัวเหรอ
แค่อ่อนเท่านั้นแหละ
เปล่า
ขอขอคืนพี่
ไม่เอา
เออ
ชายครั้ง
ไม่ให้ครับ
ไม่คืนไม่คืน
สุดท้าย
ไม่ให้ครับ
แล้วครับไม่คืนแล้วเล่นขนาดนี้ไม่
ไป
ปาก
คืนแล้ว
มึง
ดีเชี่ยแม่
เฮ้ยผมขอ
สองตัว
งทำปากดี
มึงสองตัวไป
คืนอีกครั้งได้ไหม
เชี่ย
ไอ้ก้าวไปบวชไป ไอ้เติ้ลไปอเมริกาใต้
ไปไปไปหมดปากดีอ่ะปาก
ไอ้เชี่ย
ไปไอ้ควาย
เออนั่นแหละ
ไปหมดไอ้
ไอ้
สวย
สัตว์
เหี้ย
สวยไอ้เขียวทำมันดีมากเขียว
กวนตีนนะ
แม่งไอ้ก้าวมันปากดีเชี่ยแม่งด่ากู
สวยพี่
เออดีแล้ว
วันก่อนไอ้สัตว์แม่งเอาคืน
ไอ้คุย
เจอ
ไอ้เชี่ยเอาคืน
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้
อย่าแอคอย่าอย่าแอคไอ้สักบอกอย่าอย่าอย่า
ไม่ต้องให้ ครับ ผมบอกแล้วมันอยากปากดีกับผมเองมาไอ้เหี้ยผมไม่ให้คืนด้วยมันดูคลิปนี้ผมก็ไม่ให้คืนผมไม่ปลดแบนด้วยจนมันจะขอร้องผมคุยกับผมดีๆอ่ะไอเด็กไอเติ้ลเด็กเมกาใต้อ่ะโอเคถ้างั้นผมก็ไปก่อนนะครับเสียงพี่ไม่ค่อยมีร้อนก็ร้อน อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่องพี่นะครับสวัสดีครับผม